เดี๋ยว ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ
แล้ว
เดี๋ยว ก็ดีใจครับดีใจนะครับ แล้ว ก็ไม่ได้คิดว่าจะมาหมายถึงว่าจะมีคนตัดคลิปมาให้จะแบบ ดูเราตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ ร้องไห้หลายรอบมาก
พี่ร้องอีกแล้ว แม่ช่วยพี่พีทหน่อยเร็วไม่ใช่ช่วยปอบไม่ต้องพูดแล้ว
แม่ร้องเพลงก่อนก็ได้ครับ
ไม่ร้องเพลงไม่ได้ น้องก็แบบ อุ้ยไม่เอาตอนนี้แม่ต้องฟื้นฟูปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลง ใช่ไหมคะเห็นไหม อะไรรู้ไหมคะเพราะว่าที่จริงอ่ะสิทธาชัยของบ้านเราอ่ะคือสร้างเสียงฮาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยมีความเครียดเนี่ยเมื่อมาเจอแก้มบุ๋มเจอแม่ก็จะได้มีความสุขกันแต่บางครั้งเนี่ยก็คือใน
แม่ไม่ตายไหมจริง แม่ไม่ตายไหมของจริง
ไว้ตายแล้วก็บอกทุกคนว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่มีสิทธาชัยครอบครัวเดียวคือพวกเราแต่เนี้ยมีทั้ง ลูกเขยแล้วก็มีทั้งลูกสะใภ้เราเนี่ยที่เป็นแม่เราคิดว่าเราจะสร้างตัวตนยังไงเพื่อเป็นตัวแทนวัยรุ่นในอายุเกือบ60แล้วไปหลั่นล้าให้ทุกคนลุกขึ้นมาว่าอย่าตามลูกเพราะลูกเขามีความสุขใช่ไหมคะอันนี้สบายใจยังลูก
อ่ะพี่พีพูดต่อ